สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเมนูสุดเด็ดนะครับกับซี่โครงพริกทอดกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ เป็นการเจียวกระเทียมนะครับ ให้มันหอมๆนะครับ จากนั้นนะครับ ทอดพริกนะครับ จากนั้นนะครับนำซี่โครงหมูมาคลุกเคล้ากับซอสนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาทอดนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ในการทอดหมูจะได้สวยงามนะครับ จากนั้นนะครับนำหมูออกมาแล้วก็สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้ากับ กระเทียมแล้วก็พริกที่เราทอดไว้นะครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในการทำซี่โครงพริกทอดนะครับ สามารถทำกินที่บ้านได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ อร่อยแน่นอนครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ